กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ในวันนี้ก็อยู่กับช่อง BoonpieTV กันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้ผมอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Mall Tycoon นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาสร้างห้างสรรพสินค้าใน map Mall Tycoon เป็น EP 1 นะครับ ซึ่งอาจจะมี EP 2 ด้วย โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างห้างสรรพสินค้ากันเลยนะครับผม โอเค อันนี้จะเป็นอะไรอะ ปึ๊ก ปึ๊ก โอเค ตอนนี้ผมได้ด้านหน้ามาแล้วนะครับ จะเป็นมีป้อมยามด้วย สวัสดีครับพี่น้องอาหารใต้สไตล์โชเล่ โอเค แล้วก็เข้าไปยังไม่มีอะไรนะครับ อันนี้จะเป็น security นะครับผม security แบบ HD 4K อันนี้เป็นไฟ อันนี้อะไร อ๋อ lift อันนี้จะเป็น plants นะครับผม เป็นต้นไม้มั้ง area เงินไม่พอ <laughs> เงินไม่พอ โอเค มีเงินอยู่1,000นี่มัน1,100ช่างมัน choose a new store เอาอันไหนดี ผมว่าเอาอันนี้ดีกว่า เฮ้ย น่าจะดี แต่ตอนนี้ผมเหลือเงินอยู่ 747 ขอเล็กเงินก่อน ปึ๊บ อันนี้จะเป็นอะไรอ่ะ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จะพูดว่าอะไรดี เหลือ 329 บาท อ่ะ ได้อันนี้ check out ปึ๊บ โอเค แล้วก็เงินไม่พอละ โอเค มา โอเค ตอนนี้เงินผมเหลือ 432 ผมต้องไป collect เงินกัน ตึงเลย ตอนนี้เงินเพิ่มทีละ 26 บาทนะครับ โอเค ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 2,800 นะครับ น่าจะพอละ โอเค เอา area ไป แล้วมันก็ต้องจ่ายอะไรก็ไม่รู้ เยอะเต็มเลย อันนี้จะเป็น new store นะครับ จะมีเป็น skincare ผมไม่เอา พิซซ่าไม่เอา เออ เอาพิซซ่าเถอะ <laughs> อันนี้เป็นเก้าอี้นะครับ แล้วก็โต๊ะ ป่ะ เงินผมเหลือ 500 ใช้ให้มันหมดเถอะ ผมว่ามันจะดีกว่า โอเค เหลือ 94 แล้วค่อยไป collect ใหม่ เพราะว่าถ้าผมสร้างไว้เยอะ แล้วผมค่อยไปเคลมเงินเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ดิ ผม <laughs> ค่อยไป collect เงินเนี่ย เงินมันจะเพิ่มค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับ เนี่ย ตอนเนี้ยเงินมันเพิ่มทีละ 30 ละ คือยิ่งสร้างเยอะมันจะยิ่งเพิ่มเร็ว มันเป็น map แนวไอ้ Carnival Tycoon นะครับ ที่ผมเล่นจบไปรอบนึงแล้ว แล้วผมก็ต้อง rebirth โอเค ระหว่างนี้เอาพวกนี้ไปก่อนแล้วกัน ปึ๊บ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรมากนะ เพราะว่าผมรีบลงภายในวันเสาร์ อ่ะ เอา check out ไปก่อน ปึ้มไป แล้วก็อะไรอ่ะ ไม่รู้ เย่ ตอนนี้ผมก็ทำไอ้พิซซ่า store เสร็จแล้วนะคะผม ใช่ไหม ใช่ พิซซ่า โอเค อันนี้จะเป็น area อันต่อไปนะครับ ซึ่งเงินผมก็ไม่พอแล้ว โอเค สามารถ collect ได้1,000โอเค ประมาณนี้น่าจะพอละ เดี๋ยวนะ โอเค เอา area ไป ปึ้ม อันนี้เป็นกระถางดอกไม้ bench bench แล้วก็ screen แล้วก็ plant area อีกอันนึงซึ่งเงินก็ไม่พอแล้ว เงินเหลือ 7 บาท โอเค ผมจะ collect ให้ได้สักเท่าไหร่ดี เดี๋ยวนะ เอ้ยอันนี้มัน1,500แปลว่าผมต้อง collect ไว้เยอะๆหน่อย โอเค เอาไปประมาณนี้ก่อนละกัน choose new store เอาเป็นอะไรดี general beauty clothing อ่ะ เอา clothing มาละกันปึ๊บปึ๊บ เงินไม่พอละ โอ้ โอเค choose a new store เอ้ย ไม่ใช่ดิ ผมยังทำให้นี่ไม่เสร็จเลย อ่ะ top hats แล้วก็ อันนี้ headphone อ่ะ check out ปึ้ม แล้วก็อะไรอะ shades อ๋อ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็ทำไอ้ร้าน Epic Hats เสร็จแล้วนะครับ Epic แบบพัชชา โอเค อันนี้จะเป็น area ซึ่งเงินผมก็ไม่พออีกแล้ว ไอ้นี่ก็ไม่พอ ผมต้อง collect เงินสักเท่าไหร่ดี ผมว่าค่อยๆ collect ทีละน้อยๆ ไปจะดีกว่า เพราะว่าผมรู้สึกมันคุ้มกว่า รอบนี้เอาเป็น carpet store แล้วกันเกี่ยวกับพรมเหรอ ใช่ แล้วก็อ่ะ อันนี้เป็นพรม พรมอย่างเยอะเลย ขึ้นชื่อว่าร้านพรมมันก็ต้องมีพรมเยอะ เออ check out แล้วก็ display เออ จ่ายรัวๆเลยแล้วก็เสร็จแล้ว <laughs> โอเค เงินผมเหลือ 193 ตอนนี้มันจะขึ้น 69 บาทต่อวินาทีนะครับ อันนี้ 2,500 โอเค อะไรเดียไอศกรีมแล้วกัน ช็อกโกแลตซีร่า เอ๊ะ collect เงินได้1,600กลายเป็น 2,000 ก็ยังไม่พออยู่ดี โอเค เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ไปทำในไอ้ร้านนี้ก่อน แล้วค่อยมาทำไอ้ area เพราะว่า area มันต้องใช้ตั้ง 3,000 ซึ่งมันไม่คุ้มกับการที่จะมานั่งรอ ก็ทำอันที่มันได้ไปก่อน แล้วเงินมันก็จะเพิ่มเยอะขึ้นต่อวินาที โอเค แล้วผมก็ต้องไป collect เงินใหม่ ปึ้ม 1,900ละ ว้าว มีคนซื้อของเสร็จแล้วด้วยหวัดดี <laughs> เอ3,800พอไหมไม่พอหรอก เชื่อดิไม่พอหรอกเดี๋ยวก็ต้องกลับมาใหม่ โอเค เอาประมาณ 4,300เชื่อดิต้องกลับมาใหม่อ่ะ ไม่เกินนาทีหนึ่งอ่ะ <laughs> check out ไป แล้วก็ bench สรุปเสร็จไหม ไม่เสร็จ ปึ้มไป1,200แล้วก็เสร็จแล้ว ไอศครีม ช็อกโกแลตซีรา โอเคเงินไม่พอ เห็นป่ะบอกแล้วไม่ถึงนาที แล้วไอ้นี่มัน account สำรองผมไม่ใช่เหรอ ไอ้บุญปีขี้ระเบิดนะ <laughs> โอเค มีเงินอยู่ 6,200 ละ ไป นี่แหละ choose new store วิดีโอเกมละกันนะ ดีไหม รู้สึกคนจะสนใจกว่า โอเค วิดีโอเกม คอนโซล check out นี่ก็คอนโซล อ่ะ เงินไม่พอ โว 87 บาทต่อวินาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ EP 2 นะแบบเนี้ย เดี๋ยว EP 1 เอาไว้ประมาณนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันยาวไป โอเค RB Games เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสร้าง area นี้เสร็จแล้วขอจบคลิป EP 1 ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวโซน 2 จะมาต่อใน EP 2 นะคะผม โอเค area ซึ่งเงินก็ไม่พออีกแล้ว เอ้ย มันขึ้นทีละ100แล้วนะตอนนี้ เกือบละ เกือบจะขึ้นทีละ100ละ ขึ้นทีละ90 โอเค เอาสัก 6,500 ไว้แล้วกัน แล้วก็สร้าง area เงินน่าจะพอนะ โอเค นี่ screen plant bench แล้วก็ plant โอเค แล้วก็ plants อีกอันหนึ่ง โอเค เอาเป็นว่า EP 1 เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ อ่ะ เอาอย่างหนึ่ง plants โอเค สำหรับ EP 1 ก็คงจบไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง BoonpieTV ด้วยนะครับผม โอเค คลิปนี้ไปแล้วทุกคน